I be on that motherfucker.
สวัสดีค่ะ ช่อง We Are Family นะคะ วันนี้ก็จะมาถอนเงินแอป Beautyautomatic นะคะ หรือไอเสริมความงามนั่นเอง ตู้เสริมความงามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถอนเงินกันนะคะ เขาบอกว่าถอนขั้นต่ำ ห้าสิบ บาท ในนี้มี ห้าสิบห้า บาท เราก็จะถอน ห้าสิบห้า บาท อ่ะ ถอนสำเร็จ เขาบอกว่าถอนสำเร็จแล้วนะคะ เราไปดู อืม ทำไมไม่มีประวัติ ประวัติการถอนอยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ย ไม่มีให้ดูว่ะ นี่หรือเปล่า นี่ค่ะ เราได้ถอนเงินไปเวลา สิบเอ็ดจุดห้าสาม นาที เราดูว่าเงินมันจะเข้ากี่โมงนะคะ จะเข้าเร็วหรือเปล่าประมาณนั้น ไม่ทราบว่าต้องแจ้งแอดมินหรือเปล่านะคะ แต่เราไปแจ้งไว้เลยดีกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตังเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกรอบนะคะ เงินก็ได้เข้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ สิบเอ็ดจุดห้าสิบห้า นาทีก็ประมาณเราถอนไป ห้าสิบสาม เงินเข้าภายใน สอง นาทีนะคะ แอป Beautiful Automatic แอปใหม่นะคะ ตู้เสริมความงามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ เราจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆค่ะ